สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับ Pete&Da ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ยังอยู่ที่สนามกอล์ฟนะคะ ของอ่าเมืองโอ๊กแลนด์ ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศสนามกอล์ฟ แล้วก็มาเชียร์คุณพีคกันค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปตรงกรีนนะ โอเค มีคุณพีค ปีเตอร์ ปีเตอร์สู้สู้ปีเตอร์สู้สู้ ต้องถ่ายไกลๆนะ บนลูกกอล์ฟ ปีเตอร์สู้สู้ ปีเตอร์สู้สู้ โอ้ปีเตอร์ก็ไปกรีน โอเค เอ๊ ไปไปกันเลย Get some smile.
Yeah, just just stopped a little bit short. I thought it was going to run on, bounce.
อ๋อ
It didn't quite, but it's okay. It's only a putt.
อ่า นี่
<laughs> See, look at that.
อัน หลุมหนึ่งหลุมสองหลุมสาม นี่เล่นไม่ดีนะหลุมนี้
This shot was nice.
เล่นดียิ้ม นี่หลุมเล็กนะคะ คนนี้เขาขอบอกว่าเออ จะได้ไม่ต้องรอกันนานเล่นด้วยกันไหมก็เลยเออโอเคเล่นกับเขา กับเขา บอกว่าไม่ได้ตีมาเป็นปีแล้วนะ แต่คนนี้เหมือนเขาเล่นดีนะคะหลุมที่แล้วเนี่ยเล่นดี เขาอยู่ใกล้กว่าปีเตอร์ ไงล่ะ ไงล่ะ You first or him first? Maybe a little bit more. โอ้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  ไปค้างอยู่ตรงนั้น เตอร์สู้สู้เตอร์สู้สู้เตอร์สู้สู้โอ้
สรุปก็คือเพื่อนชนะนะคะ
ปีเตอร์โฟ
ก็เพื่อนตีได้พาร์นะคะ
แล้วมันมิด
ปีเตอร์ได้โบกี้นะคะ
จะมองใหม่
ก็คือ
อ๋อเขาก็มีเหมือนกัน
อ่าหนึ่งลูกเกินหนึ่งแต้มนะคะ
โฟเขาที่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะ
โอเค
ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย